สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องที่พาเพื่อนๆทุกคนไปสัมผัสกับโลกของเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่โดดเด่นที่สุดจากรัสเซีย ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนั่นก็คือ MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum เครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและขีดความสามารถในการรบขั้นสูง และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันยังได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมอีกหลายจุดที่ทำให้มันกลับมาโดดเด่นอีกครั้งในสมรภูมิทางอากาศ MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum ถูกพัฒนาโดยสำนักออกแบบมิคอยันของรัสเซียในยุคสงครามเย็นโดยมีเป้าหมายเพื่อให้สามารถสู้กับเครื่องบินตะวันตกอย่าง เอฟ สิบห้า และ เอฟ สิบหก ได้อย่างสูสีซึ่งจนถึงปัจจุบัน MiG ยี่สิบเก้า ก็ยังคงประจำการอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก และได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสำหรับในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการเปลี่ยนแปลงในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบิน การสื่อสารและเรดาร์ โดยมีการติดตั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมระบบกล้องอินฟราเรดสำหรับการตรวจจับศัตรูในเวลากลางคืน รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างฝูงบินผ่านระบบ Data Link ที่ทันสมัยมากขึ้นซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการรบแบบเครือข่าย ในเรื่องของราคานั้น MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum ปี สองพันยี่สิบห้า ยังถือว่าเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่ากับขีดความสามารถ โดยราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นอยู่กับสเปคที่ผู้ใช้งานเลือกติดตั้ง แม้จะไม่ถูกเท่าเครื่องบินรุ่นเก่า แต่ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ยุค ห้า รุ่นใหม่ราคานี้ถือว่าเข้าถึงได้และเหมาะสมกับงบประมาณของหลายประเทศที่ต้องการอัปเกรดฝูงบินในราคาที่ประหยัดแต่ยังได้ประสิทธิภาพสูง ในส่วนของขุมพลังนั้น MiG ยี่สิบเก้า ใช้เครื่องยนต์ Klimov อาร์ ดี สามสิบสาม จำนวน สอง เครื่องยนต์ซึ่งให้แรงขับรวมสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ปอนด์ต่อเครื่องยนต์โดยมีความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดสองห้า หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราการไต่ระดับก็สูงถึง หกหมื่นห้าพัน ฟุตต่อนาทีทำให้สามารถขึ้นสู่ระดับเพดานบินได้อย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์ อาร์ ดี สามสิบสาม ยังได้รับการปรับปรุงในเวอร์ชันล่าสุดให้มีอัตราการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมระบบควบคุมแบบ เอฟ เอ ดี อี ซี ทำให้การบังคับเครื่องลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแม้จะบินด้วยความเร็วสูงหรือทำมุมกดโจมตีที่รุนแรง แม้ว่าเครื่องบินขับไล่จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดเชื้อเพลิง แต่ MiG ยี่สิบเก้า ก็มีอัตราการใช้น้ำมันที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์รุ่นอื่น โดยเฉพาะเมื่อบินในโหมดซุนแฮง ครูซ ทำให้มีระยะทางปฏิบัติการเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศและถ้าเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจะสามารถขยายระยะทางได้อีกมากกว่าเท่าตัว ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการรบในภูมิภาคหรือลาดตระเวนชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านห้องนักบินนั้น MiG ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลหลายจอที่ให้ข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดในรูปแบบที่อ่านง่ายและสั่งการได้รวดเร็ว ควบคู่กับการใช้ระบบ Fly by Wire แบบบางส่วนที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องมีความเสถียรแม้ในสภาพการบินที่ยากลำบาก เบาะนักบินแบบ เค สามสิบหก ดี เอ็ม ก็เป็นหนึ่งในเบาะที่ดีที่สุดในโลกที่มีระบบดีดตัวอัตโนมัติทันสมัยที่สุด ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน และด้วยการออกแบบที่ใส่ใจต่อรายละเอียด ความสะดวกสบายในการควบคุมเครื่องบินก็เพิ่มขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ ถึงแม้ว่าเครื่องบินรบจะไม่ได้เน้นเรื่อง Infotainment แต่ MiG ยี่สิบเก้า ก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบสื่อสารดาวเทียมและระบบนำทาง จี พี เอส GLONASS ได้อย่างแม่นยำและยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นเพื่อการบูรณาการในภารกิจแบบทีม ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่จำเป็นในสงครามยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำและความรวดเร็วในการตัดสินใจ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ในภายหลังได้อีกด้วย ในเรื่องของความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งระบบ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ Radar Warning Receiver เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอส Missile Approach Warning System และระบบป้องกันด้วย flare และ chaff แบบอัตโนมัติเมื่อมีขีปนาวุธเข้ามาใกล้ระบบสามารถปล่อยสัญญาณลวงออกไปโดยอัตโนมัติเพื่อเบี่ยงเบนขีปนาวุธจากเป้าหมาย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งพออดสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติมได้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตัว ระหว่างภารกิจลึกเข้าไปในแดนข้าศึก โดยสรุปแล้ว MiG ยี่สิบเก้า Fulcrum ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ราคาและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ด้วยการอัปเกรดที่ต่อเนื่องตลอดเวลาทำให้มันยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบที่เชื่อถือได้ในราคาที่เข้าถึงได้ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานยนต์ทุกประเภท อย่าลืมกดติดตามช่อง Bike Buzzing ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ